สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าให้ฟังนะครับ แล้ววันนี้แอดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ The Voynich Manuscript นะฮะหรือหนังสือที่ว่ากันว่าเป็นหนังสือที่ลึกลับที่สุดในโลกเลย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกลึกลับและความรู้ที่ไม่เคยมีใครถอดรหัสได้นะครับ คือ The Voynich Manuscript เนี่ยถูกค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยวิลฟริด วอยนิสนะฮะเป็นพ่อค้าหนังสือชาวโปแลนด์อเมริกันผู้หลงใหลในหนังสือโบราณเขาได้ซื้อหนังสือเล่มนี้มาจากอิตาลีนะฮะโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่สิ่งที่เขาค้นพบภายในนั้นกลับทำให้เขาและนักวิจัยทั่วโลกต้องตะลึง คือหนังสือเล่มนี้เขียนด้วยภาษาที่ไม่รู้จักนะฮะ สัญลักษณ์ประหลาดๆและภาพประกอบนะฮะที่ชวนฉงนภายในมีภาพวาดของพืชที่ไม่สามารถระบุชนิดได้ภาพแผนทางดาราศาสตร์ต่างๆฮะที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเกินกว่าความรู้ในยุคนั้นและภาพผู้หญิงเปลือยกายนะฮะที่กำลังอาบน้ำในสระน้ำที่เชื่อมต่อกันด้วยท่อประหลาด นักวิจัยจากทั่วโลกเนี่ยพยายามที่จะถอดรหัสหนังสือเล่มนี้มานานมากกว่าศตวรรษแล้ว มีการนำเทคนิคการถอดรหัสต่างๆมาใช้แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ภาษาที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้ก็ไม่เหมือนกับภาษาใดๆที่รู้จัก และสัญลักษณ์ต่างๆก็ไม่มีความหมายที่ชัดเจน มีการเสนอทฤษฎีต่างๆนานานะฮะเกี่ยวกับเนื้อหาของ The Voynich Manuscript เนี่ย เช่นมันคือตำราสมุนไพร คือภาพประกอบในหนังสือเนี่ยมีลักษณะคล้ายพืชสมุนไพรนะฮะแต่ไม่มีใครสามารถระบุชนิดของพืชเหล่านี้ได้หรือบางทีอาจจะเป็นพืชที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้ แล้วก็ยังมีบอกว่ามันเป็นตำราเล่นแร่แปรธาตุอย่างหนึ่งนะฮะ สัญลักษณ์บางอย่างในหนังสือเนี่ยคล้ายกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในศาสตร์ของการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งเป็นศาสตร์ลึกลับนะฮะที่พยายามเปลี่ยนโลหะธรรมดาให้เป็นทองคำแล้วก็ยังมีคนบอกว่าเนี่ยเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ บางคนเชื่อว่าภาพประกอบในหนังสือเนี่ยนำมันเป็นแผนที่ของ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่หรืออาจจะเป็นแผนที่ของดินแดนที่หายสาบสูญไปแล้วก็ได้ แล้วก็ยังมีคนบอกว่ามันเป็นบันทึกส่วนตัวเท่านั้นเองบางคนคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นบันทึกส่วนตัวของใครบางคนนะฮะที่ใช้ภาษาและสัญลักษณ์ที่ตนเองสร้างขึ้นมา และสุดท้ายนะฮะ เขาก็บอกกันว่าหรือเรื่องนี้มันจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวง บางคนคิดว่าหนังสือเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงผู้คน หรืออาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องตลกของนักเล่นแร่แปรธาตุในอดีตนั่นเอง The Voynich Manuscript ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทาย ความสามารถของนักวิจัยและนักถอดรหัสทั่วโลก และเป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีสิ่งลึกลับอีกมากมายในโลกนี้ที่รอการค้นพบนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่า The Voynich Manuscript เนี่ยคืออะไร เป็นตำราลึกลับ เป็นแผนที่ขุมทรัพย์ เป็นบันทึกส่วนตัว หรือเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง หรือเป็นอย่างอื่น เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกแอดหน่อยนะครับ ใครจะไปรู้ว่าบางทีเพื่อนๆ อาจจะเป็นคนที่ไขปริศนาเรื่องนี้ได้ก็ได้นะฮะ และถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องราวลึกลับแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องเล่าให้ฟังของแอดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย